สบายดีพี่น้อง พากันมาย่างเบิ่งงานอยู่ปราสาทเรือนหินเนาะ อาหารญี่ปุ่น จอน เฮ้ย นี่ นี่ นี่
มันสิบ่ตกอยู่ทางบ่ บ่มีดัก
คุณเด้พี่ นี่ จอน นี่ นี่
สายตาเด้อเฮ้ย
สายตาบ่ สายตาบ่ แว่นสายตาบ่เลยเนี่ย
แว่นดำ แว่นสายตา
สายตาก็แบบกันแสงก็มี สายตาก็มี สายตาสั้นยาวนี่ พวกรถหนังที่สายตาสั้นคือขาว
บ้าวะ โอ้ย อันนี้มันเป็นตาซัง เห็นแต่แมวใส่ <laughs> อันนี้นะ
เขาต้องซื้อเป็นแก๊ง
เนาะ เจ๊ เดี๋ยว <laughs> อย่าเพิ่งไป ไปใส่ให้เราเบิ่งดู ไปใส่ให้เราดู
ของเด็กน้อย เด็กน้อย
มันสิหักบ่ ของผู้ใหญ่บ่มีบ่
บ่ ก็เพิ่นตั้งไว้เงินของผู้ใหญ่ก็
เออ บ่ นี่ได้ อันแบบของผู้ใหญ่แบบนี้นะ
แบบน้อยๆ นะ
ก็เห็นแต่แมวใส่นะ
หลอกลวงเลย
อีหลีเฮ้ย แมวอยู่กรุงเทพฯนะ เขาใส่ให้มันนะ แต่งโตให้มันงามๆ แล้วใส่แว่น พากันมาย่างเลาะเบิ่ง โอ้ย อุ้ย ผู้ใดนะเฮ้ย ผู้ใดอันนั้นนะ ผู้ใดนั่นนะ นั่น นั่น ไปหยอกเราดูจักหน่อย
เพิ่นบ่เห็นเฮา เพิ่นไม่ไปเพิ่น
ปาดไปแล้วพุ้น สาวตวนพี่น้อง ย่างงุบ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 อยู่ เพิ่นบ่เห็นอีแม่เพิ่น <laughs> ยังได้หวดมานึ่งข้าว โอ้ย ตายแล้ว <laughs> อึดแนวอยากได้ อึดแนวอยากได้ จอน น้าบอกว่าอยากได้หวดมานึ่งข้าว <laughs> เขาจ่อก้นมันแล้ว หัวเธอก็ยังว่าเขาจ่อก้นมันแล้ว เพิ่นบ่เห็นอีแม่เพิ่นนั่นน่ะ นี่น่ะ กะสั่นเพิ่นก็สิมาแล้วนะ <laughs> เสียเงินอีก <laughs> อีหยัง อีห่าเจาะเจออีกแล้ว เออ เว้าแล้วด่าโลด <laughs> ด่าก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้องเนาะ หมู่เดียวกัน เจออีกแล้ว อันหมากขลึกเพิ่นนี่ ให้สาวจอนเล่นหมากขลึกอยู่นี่แหละพี่น้อง บ่าวเอื้อสิมาย่างเลาะถ่ายบรรยากาศในงานให้เบิ่ง ปราสาทเรือนหินนะครับเด้อ สาวแว่น เจ้าคือย่างกลับมาเลย ทางหลังมันเป็นหยัง
เนี่ยนะ วงดนตรีเพิ่นอยู่ทาง
เออ เดี๋ยวไปย่างฮอบไปทางหลังปะเนี่ย ทางพุ้น ย่างฮอบไปทางหลัง อันสาวจอนนะเพิ่นสิถ่าอยู่หั่นเด้อ ปราสาทเรือนหิน เอ้า ได้ย่างเลย เพิ่นเปิดฟงเปิดไฟพร้อมนะพี่น้อง ร้านขายเครื่องขายของพี่น้อง
ถ้าแต่บุญที่ส่งให้มันสิได้จัง
ขายกระเป๋า
เกิดมาในห่มผ้าแสนประเสริฐ
สร้อยแหวนเงินทอง ช่วงนี้มันถูก
จงรักษาเอาไว้เพื่อปี
ฮะ ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้อง โทรศัพท์ฮ้อนถ่ายบ่ได้ <laughs> กะนี่อันเป็นด้านหลังเด้อครับเด้อ อันนี้เป็นทางด้านหลังเนาะ ต้นจำปาสองต้น ดอกจูนพูนอยู่ แล้วก็ปราสาทเฮือนหินเนาะ นี่ภาพบรรยากาศกะ ในงานก็ยังบ่ทันมีหยังมากมายเด้อพี่น้อง ก็คือด้านหลังเพิ่นก็เฮ็ดอันนี้ เขาเอิ้นหยังก็ ปรับปรุงสถานที่ทางด้านหลังเนาะ เด้ ปรับปรุงทางด้านหลังให้เป็นแบบสถานที่แบบมาชมวิวชมหยังได้เนาะ
คักเนาะ
ไป ลงไปทางลุ่มปะ
ลุ่มซะอีกแล้ว
นี่นี่ทาง สิย้านหยัง ไปอ่านเบิ่งเลยว่ามันมีหยัง อันนี้ถ้าตาเป็นทางด้านหลังเลยพี่น้องเด้อ เด้ เพิ่นสิมีป้ายบอก <coughs> ขอบเขต
วังสงวน
วังสงวน
ความยาว 225 เมตร
ฮะ คือมีรูปมีแพนด้านำ <laughs> ก็บ่รู้คือกันนะพี่น้องเนาะ เขตสงวน ป้า เสียงเฮือ เสียง โอ้ พวกนี้เขาเจ้าลงไปนอน ลงไปนั่งอยู่ในอันกระท่อมนะ อันนี้เป็นขอบเขตของวัดเด้อพี่น้อง เพิ่นถมแล้วเด้นี่ เออ เพิ่นถม ติ อันนี้นะเพิ่นถมนี่ เพิ่นถมตัวนี้ เดิ่นตัวนี้เพิ่นถม เพิ่นอาจสิมีอนาคตอาจสิเฮ็ดสักอย่าง นี่ดิ จั่วน้อยก็ลงไปวัดพุ้น
เพิ่นลงไปปล่อยปลาบ่
จักแล้ว
ไปให้อาหารปลา
เบิ่งนี่พี่น้อง บรรยากาศทางพุ้น ข้ามไปทางพุ้นก็สิเป็นบ้านโคกสาน ปะ ขึ้นเทิง อ้ายจั่วเพิ่นไปเฮ็ดหยัง ฮ้อน ไป
โทรศัพท์ก็เดี๋ยวเที่ยวดับเที่ยวนั้น
แม่น แม่น ถ่ายบ่ได้เด้อพี่น้อง
ต้องถ่ายตอนอากาศเย็นๆ ประมาณ
ถ้าอากาศเย็นถึงถ่ายได้
5 โมงประมาณ
อากาศฮ้อนนี่คือโทรศัพท์นี่ ถ้าสมมุติว่าเฮาไปการไปงานนู่นนี่นั่น คือแบบโทรศัพท์ฮ้อนปุ๊บ ถ่ายบ่ได้เลย ถ้าสมมุติว่าเฮาติดอันในจุดที่แบบสำคัญสำคัญก็คือถ่ายบ่ได้ซี้นะ เออ นั่นแหละ
ก็คนละอยากนอน
อยากนอน เอาดอกอิหยังอันนี้นะ นี่
ดอกหว่าน
ดอกหว่านเนี่ย มันคือดอกหว่านอะไร คือดอกหว่านอะไร เบิ่งนี่พี่น้อง มันคือดอกหว่านอะไร นี่มันคือดอกอะไร ไม่เข้าใจ ไม่รู้ จำไม่ได้ อันนี้เป็นการที่สร้างบ่แล้วเนาะพี่น้อง ป๊าด ดอกจำปาคือมาบานสะพรั่งคักแท้อันนี้นะ ต้นหยังนี่ แม่นบ่ปาล์ม
ต้นปาล์ม
บ่ ปะปะ ไปย่างเบิ่งอันข้าวของข้างในพุ้น
ข้างใน
พุ้นแล้วเฮ้ย ทางพุ้น
มื้องานจะมาขึ้นบ่
เจ้าจะขึ้นบ่
บ่ มื้องานจะมาขึ้น
มื้องานน่ะคนหลาย
หลายขึ้น
แล้วแต่ บ่ได้ขึ้นไปไหว้เด้อเนาะ ยินดีต้อนรับครับผม แมงสีนาค พุ้นแหละ พุ้นแหละ สบายดี เพิ่นว่ายินดีต้อนรับ ไปลูบของใหญ่มึงดูนะ ลุ้นโทรศัพท์ว่ามันสิตัดบ่หรือว่าจั่งใดกับลูกนะ ลูบดีๆ มันสิได้บ่ เป็นไง มีดัง
มันใหญ่เกิน
อันนี้นะสิแม่นทางขึ้นแท้นี่เนาะ เพิ่นอาจสิเฮ็ดทางขึ้นไปนะ เอาง่ายก็คือปราสาทนี่สิเฮ็ดทางขึ้นไปทาง โอ้ แมงสีนาค สร้างบ่แล้วนี่พี่น้อง แมงไม้ ไป บ่าวเอื้อสิพาไปเบิ่งทางใน ทางพี้ละ ขายเครื่องขายของ
สุขาพละ ทางพี้สาก่อนเนาะ
ไปเลย
จั่งไปต่อ บางเทื่อยังสิได้ต่อเติมคำล้านระหว่างทาง
เมื่อวานนี้ก็แห่ผ้าป่า มื้อก็ไปต่อยอดผ้าป่าต่ออยู่
อ้าว มาแต่ทางใดเนาะ บ่าวเอื้อ โคตรสมบัติ คนบ้านนาพวก เพิ่นมาต่อยอดผ้าป่านำ เป็นจำนวนเงิน 100 บาท สาธุเด้อ ทำมื้อเช้าให้ไหลเข้ามื้อแลง อย่าได้บกพลาดแห่งเกินขาดในทรัพย์ อย่าได้อับปัญญา เมื่อคิดหาเงินใช้ คิดอันใดขอให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนาเด้อ พ่อออกเด้อ สาธุ สาธุ
ไปพี่น้อง บ่าวเอื้อสิถ่ายเป็นบรรยากาศทั้งงานให้เบิ่งเนาะ เบิดสู่ทุกคน
เดี๋ยวมือสั่นอีกคือเก่า
โทรศัพท์ก็ฮ้อนอีกแล้ว บ่รู้ว่าสิถ่ายได้บ่ เบื่อ เบื่อ ผ้าห่ม สาด เสื่อ เสื้อผ้าเขาเจ้าก็ขายเด้พี่น้อง ส่วนมากในเสื้อผ้านี่ เอามาแต่ทางไทยนำก็มี ทางลาวนำก็มี
เจ้าค้าของประเทศผมบ่ธรรมดา
ไสสาวจอน ไปแล้วบ่จัก มีปลาแล้วจ้ะ อิหยัง อยากได้ทองบ่ <laughs> สีทองกำลังลงมาสิ <laughs> ซื้อมาฝากแม่ไป โอ้ย สาวจอนตกลงเจ้าได้บ่ได้
ได้ 20,000
ได้ 20,000
ได้ 20,000
กินกี่ได้
เออ
เมื่อกี้ได้ 20,000 นั่นเด้นะ
ถ่ายแน่
ถ่ายหยังก็
ถ่ายแน่
อิหยัง ถ่ายหรือบ่ถ่าย นั่นเด้น่ะ
โอ้ย เจ้าน้อยไปเชียร์บ้าน
เออ ไปเชียร์บ้าน ไปเชียร์บ้านเด้อ
มา โอ้ย อย่าว่า ส่วนไป ไปขี่รถขึ้นนำกัน
ไปเชียร์บ้านเด้อ
บ่ บ่ใช่บ่ ช่างเจ้า
อุ้ย ช่างข่อย
ตะกี้เพิ่นย่องว่าบ่าวเอื้อคนหล่ออยู่
บัดเอาเงินให้เขาคือหล่อแท้
ตีบ่อีก พ่อตีเพิ่น
บุ้ย ไปเชียร์บ้านกับอีพ่อนะ
อีพ่อมาเลย
อีพ่อมาได้ บายก็บ่ได้
เพิ่นสิตีเจ้า
โอ้
ตีนะนี่
จอย จอย ตีแน่
จอย ตีแน่จอย
เออ มานี่ เกิดขากอกเลย ขี้เหล้านี่
เอ้ย เอามาให้เราเนี่ย จอน มาให้ 2,000
ไม่ใช่อีแม่นะ
จักอีแม่อยู่ไส
บ่เห็นซ้ำ
เออ 2,000 อะ ໄປຊື້ທອງມາແຕ່ໃສນີ້ນະວະ? ຫື? ບໍ່ ຄືງາມແທ້ອັນນີ້ນະ.
ງາມ ມາແຊບ ມາໃສ່ບ້ານດອກ.
ເອີ ໄປ ເຮົາໄປກັນເດີ.
ບຸນຫີນກ່ອນ.
ໂດຍ.
ຈະໄປແຊວດອກ.
ໂດຍ ໂດຍ. ໄປ.
ຝຣັ່ງ.
ຜູ້ໄປຍ່າງຜູ້ເຈົ້າ.
ຝຣັ່ງ ຝຣັ່ງ ໂດຍ ຝຣັ່ງໄປກ່ອນ.
ບາຍບາຍ.
ຝຣັ່ງໄປກ່ອນ.
ບາຍບາຍ. ມີຈູບອີກ.
ສາວດັງ.
ຄົນດັງໃນ
ປະຈຳໝູ່ບ້ານ.
ປະຈຳໝູ່ບ້ານ.
ເອົາປ້າເດ້.
ຈັກຫາຍໄປໃສບໍ່ຮູ້. ໂອ້ຍ ອັນຫ້າວມາແລ້ວກໍກວ່າໝູ່ ບັດມາແລ້ວ ນັ່ງກໍຈອດຢູ່.
ເຂົາຫ້າວນະ ເພິ່ນນະ.
ຫ້າວມາຊື້ຜ້າຂົນໜູ ໃຊ່ວ່າໄປຊື້ສິ້ນ?
ບໍ່ດອກ ຊື້ຜ້າຂົນໜູມາເຊັດນຳໂຮງງານ.
ໄດ້ 27,000.
27,000.
ເອົາໄປຊື້ແນວມາກິນ.
ໄປ ຊື້ຫຍັງບັດນີ້?
ເຮີ້ຍ ຈອນ
ເຫັນກະເປົາຫັ້ນ.
ຈອນ ກູເຫັນອັນບັກດຶງໆ ກູເຫັນອັນຄິດຮອດອັນ
ໂອ້ຍ ໄດ້ 29,000 ບໍ່ແມ່ນ 29,000 ອັນນີ້ເອົາ ເທົ່າອັນນີ້ເອົາໄປໃຫ້ນາງຕ້ວນ 2,000 ກີບ.
ຄິດເຫັນອັນນີ້ນະ ອັນເຈຊີເພິ່ນຫຼິ້ນແຫຼະ ເພິ່ນຈັກຕາຍແລ້ວ ເຂົາລາກເພິ່ນລົງໂດຍພົງດົງດົງຢູ່.
ຈະໄປຈ່າຍບັກເຈກ່ອນ 20,000 ກີບ.
ໄປໆ ຂ້ອຍຊິພາໄປຊື້ກະເປົານະ.
ເງິນມັນ.
ສາວຈອນຊິພາໄປຍ່າງຊື້.
ໄປຍ່າງກ່ອນໂລດໃດ ຂີ່ລົດໃດ ຊື້ຜ້າເຢັນ.
ອ້າວ
ອ້າວ ຖິ້ມກັນອີກແລ້ວ.
ເຫັນອັນນີ້ແຫຼະ ຄືເຫັນເບົາຈີເນາະ.
ອັນໃດ ເຄື່ອງສຽງນີ້
ອີຫຍັງສຸກ ອີຫຍັງຄືຊິຖືກແທ້.
ສອງໂຕ 5,000 ບໍ?
ສອງໂຕ 500 5,000.
5,000
ບໍ່ມີ
ເນາະເຈົ້າ.
ແມ່ນຕິ ຈັ່ງວະ.
ເອີ ຄືຊິຖືກແທ້ ຈອນ ຈອນ ງາມແທ້ຈອນ. ອີກເດ້ ໂອ້ຍ ຍາມໃດຊິໄດ້ອັນນີ້ ຈຶ່ງຊິພໍໄດ້ສອຍສັກໂຕສອງໂຕ <laughs> ເນາະຈອນ.
ເສື້ອລາຍ.
ເສື້ອລາຍທະຫານເຮີ້ຍ.
ເຂົາກໍຊື້ໄປນຸ່ງເຮີ້ຍ.
ແມ່ນບໍ່? ຊື້ເປັນທີມ ນີ້ໆ ເຮີ້ຍ ກູເຫັນແຕ່ອັນເຂົາວ່າຄຳນັ້ນໃສ່.
ກໍວ່າແບບນີ້ແຫຼະ.
ອີຫຍັງເກາະ ຍີ່ປຸ່ນບໍ? ແມ່ນບໍ່ເຮີ້ຍ? ແມ່ນຢູ່. ຍີ່ປຸ່ນຫຼືເກົາຫຼີກໍບໍ່ຮູ້. ມີໝວກພ້ອມເດ້ເຮີ້ຍຈອນ ນີ້ມີເຕັນພ້ອມເຮີ້ຍ.
ໝວກລາຍ.
ແນ່ ແວ່ແມ. ເກີບບໍ່? ເກີບບໍ່ຈອນ?
ບໍ່ແມ່ນແນວຂ້ອຍແບບນີ້ນະ.
ເກີບບໍ່?
ຮ້ານຂາຍເກີບເພິ່ນມາຕັ້ງ. ກະຮ້ານຂາຍເຄື່ອງກໍຍັງບໍ່ໄດ້ເຕັມເທື່ອເນາະ ເພາະວ່າຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເຖິງມື້ງານທີ່ແທ້ຈິງ. ມື້ງານທີ່ແທ້ຈິງວັນທີເທົ່າໃດຈອນ? ມື້ງານທີ່ແທ້ຈິງວັນທີເທົ່າໃດ?
12 13 12 13 ມື້ນີ້ວັນທີ 12.
ເອົາ ນີ້ມື້ນີ້
ມື້ນີ້ 12 ຄ່ຳ.
ເອົາ ນີ້ມື້ນີ້
10 13 14.
ເອົາ ນີ້ມື້ນີ້
14 ວັນທີ 14 15 16 3 ມື້ພີ່ນ້ອງ.
ນີ້ເສື້ອອັນນັ້ນນະ
14 15 16.
ເສື້ອລູກໄມ້ ເອົາໄປອັນໃສ່ກັບອັນສິ້ນໄໝນະຈອນ.
ຄືຢູ່ບໍ່? ມັນງາມຫັ້ນນະ.
ເອົາບໍ່ຈອນ? ໃສ່ກັບອັນສິ້ນໄໝເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ເປັນຊຸດລາວເດີ້ຄັບ ທີ່ແບບວ່າເປັນການເປັນງານທີ່ເປັນຜ້າໄໝລາວທີ່ມາຕັດເປັນເສື້ອ. ອັນນີ້ເປັນແພບ່ຽງພ້ອມສິ້ນ.
ມີຫຼາຍແບບຫຼາຍຢ່າງ.
ມີຫຼາຍແບບຫຼາຍຢ່າງ ຫຼາຍລາຍ.
ເສື້ອຂອງຜູ້ຊາຍຕັດເສື້ອ.
ຮະ? ເສື້ອຂອງຜູ້ຊາຍ ຢາກໄດ້ບໍ່?
ບໍ່
ບໍ່.
ຊື້ໄປແລ້ວກໍໄປຕັດເອົາເອງເນາະ.
ຂາຍໂຕແນວໃດນີ້?
ເສື້ອ
150,000.
150,000. ເອີ ຈອນມາເອົາສິ້ນນີ້ນະຈອນ. ຊຸດເທົ່າໃດນະ? 150,000 150,000 ປະມານ 300-400. ອໍ ກໍບໍ່ແພງປານໃດນະພີ່ນ້ອງ. ເອົາປະ ຊິໄດ້ພາກັນເມືອແລ້ວລະ. ໂອເຄ ເບິ່ງສຸກຸຖືມັນຂຶ້ນລົດແລ້ວ ຮ້ອນບໍ່ໄຫວ ກະຊິໄດ້ເມືອກັນແລ້ວ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ກະຊິໄດ້ອຳລາພາຈາກເດີ້ຄັບເດີ້. ຝາກກົດໄລກົດແຊເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວເອື້ອ ແລ້ວກະບ່າວນ້ຳ ແລ້ວກະທີມງານເບິດທຸກຄົນເນາະ ແລ້ວກະສອງສ່ຽວພາເລາະ ນີ້ກະ
ສາຍແດກ
ສາຍແດກຊ່ວງນີ້ ປ່ຽນໃໝ່ໄດ້ແລ້ວ.
ສາຍແດກ.
ເຈ້ຄຳນັ່ງຢູ່ທາງໜ້າເດີ້
ເຈ້ຄຳນັ່ງໜ້າ.
ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ ບາຍບາຍ.
ມີແຕ່ສຽງກຳລັງຈະຕາຍ.